ในวิดีโอนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาเงินเข้าสู่บัญชี paypal ทุกคนนะ แล้วก็แอปนี้นะครับเป็นแอปใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวนะครับ สามารถถอนเงินได้ตั้งแต่ 3 ดอลลาร์จนถึง 100 ดอลลาร์หรือ 3,000 บาทด้วยกันนั่นเองนะทำฟรีใส่ฟรีห้ามพลาดวิดีโอนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับ ก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะ โดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่ง แล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ เมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio ด้วยนะครับ ก็วิดีโอนี้ครับก็เป็นแอปพลิเคชันใหม่ที่จะมาแนะนำนะครับ ก็เป็นแอปที่มีชื่อว่า Mini Winner นะครับผมนะก็วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดแอป แล้วก็วิธีการสมัครแอป วิธีการสร้างรายได้จากแอป แล้วก็วิธีการถอนเงินจากแอปนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดาวน์โหลดแอปนะครับ เราก็มาดูเกี่ยวกับแอปนี้กันก่อนเลยนะครับแอปนี้ก็เป็นแอปในการที่เราเล่นเกมนะครับ แล้วก็สะสมคะแนน แล้วก็ไปแลกคะแนนนั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็แอปนี้เพิ่งมาใหม่นะครับ เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2563 นะครับ แล้วก็อัปเดตเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2563 นะครับ แล้วก็ตอนนี้มีคนดาวน์โหลดอยู่ที่ 10,000 คนหรือ 10,000 ครั้งด้วยกันนะครับ โอเค พอเรารู้แล้วนะครับว่าแอปนี้เกี่ยวกับอะไร แล้วก็เราพิจารณาตัวเองว่าโอเค เราพร้อมที่จะเล่นแอปนี้หรือเปล่า แล้วก็เราคิดว่าแอปเป็นสายเกมในการหาเงินเหมาะกับเราไหม ถ้าเหมาะก็ติดตั้งกันเลยนะครับ จากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดแอปได้เลยนะครับ ก็อันนี้คือเป็นหน้าตาของแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็จะมีบอกว่า welcome back นะ แล้วก็จะมี 5 1 2 3 4 นะครับ 4 อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือ scraping and scraping แล้วก็ high five game นะครับ แล้วก็การเช็คอินนะ แล้วก็ lark อันนี้คืออะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะแอปเลยนะครับ ผมจะมาสอนทีละอย่างเลยนะครับผมนะ โอเค ไปรับชมกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมขอกดคำว่า play now ก่อนเลย ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วผมกดเลยนะครับ โอเคครับผมหลังจากนั้นเราก็มาดูนะครับเกี่ยวกับเมนูนะครับ มันจะมีเมนูอะไรบ้างนะครับ มันจะมีเมนู Home เมนู Invite เมนู Token แล้วก็เมนู Winner นะครับ ผมจะสอนให้ทุกคนนั้นไปล็อกอินก่อนเลยละกันนะหมายถึงว่าสมัครบัญชีก่อนเลยละกันนะครับผมนะ ก็ให้เรานะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปที่รูปคนเลยนะครับผม กดไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มันก็ดึงขึ้นโฆษณาก็ปิดไปนะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นในส่วนของชื่อนะ น่าจะเป็นชื่อ อันนี้คือชื่อที่เขาตั้งไว้ อันนี้คือเป็นโค้ดรหัสแนะนำของเรานะครับ แล้วก็ลองกดที่รูปภาพนะครับ ว่ามันจะขึ้นอะไรหรือเปล่านะครับ พอกดที่รูปภาพมันไม่ขึ้นอะไรทุกคนนะฉะนั้นก็เรากดที่คำว่า invite friend ตรงนี้นะครับผมนะผมคิดว่าน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่คือเป็นลิงก์นะครับมันก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็กด invite friend ตรงนี้เลยทุกคนนะการที่เราจะล็อกอินนะครับก็คือการสมัครก็คือมาที่คำว่า invite friend เมนูตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรานั้นเชื่อมต่อกับบัญชีไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับไม่ว่าจะเป็น Google นะครับก็แล้วแต่ให้เรานั้นเชื่อมต่อได้เลยนะครับ ผมกดแล้วนะครับผมนะตอนนี้ผมกดแล้วของ Google นะครับ แล้วก็นะครับมันก็จะมีให้เราเลือกนะว่าเราต้องการที่จะ ใช้อีเมลไหนนะครับผมก็เลือกสักอีเมลหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็หาแป๊บหนึ่งนะครับผมรอสักครู่หนึ่งโอเคผมเลือกแล้วทุกคน ทีนี้เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ เขาก็จะขึ้นนะครับขึ้นอะไรเอ่ยนะขึ้นเป็นรูปภาพของเรานะที่เป็นรูปภาพนี้คือเป็นรูปภาพที่เราใส่ในอีเมลของเราแล้วก็ชื่อของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ invite friend อันนี้คือเราไม่ได้แนะนำเพื่อนอีกนะครับ ต่อมานะครับสิ่งที่เราต้องทำต่อมาก็คือการใส่รหัสแนะนำของเพื่อนตรงนี้นะครับผมนะถ้าเราใส่รหัสแนะนำของเพื่อนนะครับเราก็จะได้รับ เกี่ยวกับเหรียญนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเราใส่รหัสของเพื่อนก่อนเลยนะครับ ถ้ามีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนถ้าไม่มีของเพื่อนก็ใส่ของผมได้เลยครับก็คือของผมก็อันนี้เลยทุกคนนะ ก็ใส่อันนี้แล้วก็คุณก็กดคำว่า submit นะครับคุณก็จะได้รับอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้รับอะไรนะครับเดี๋ยวผมขอกดใส่ก่อนเลยกันนะครับ หลังจากที่ผมกดใส่ไปเมื่อกี้นะครับก็ยังไม่เห็นว่าได้รับอะไรนะครับตรงนี้คือเหรียญก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราใส่แล้วมันได้อะไรนะครับเดี๋ยวตอนนี้มันขึ้นแล้วทุกคนนะแสดงว่าถ้าเราใส่นะครับรหัสแนะนำของเพื่อนเราจะได้รับไป300เหรียญด้วยกันนั่นเองนะครับซึ่งเหรียญที่นี้ครับเราเอาไว้ไปทำอะไรเนาะเหรียญที่เราได้รับมา300คะแนนนะครับเอาไว้ไปแลกเงินนั่นเองนะครับผมนะ ในส่วนนี้คือเป็น leaderboard นะ ผมกดตรงนี้เมื่อกี้นะครับอันนี้คือเป็น leaderboard ว่าใครนะครับอยู่ในอันดับที่1นะครับของเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้คะแนนของผมก็อยู่ในอันดับที่ 18,836 คะแนนเนาะคนที่อยู่อันดับ1ก็คือมีคะแนนอยู่ที่ประมาณ 48,601,980 คะแนนนะครับก็ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะครับโอเคครับผมนะแอปนี้เป็นแอปเกี่ยวกับการหาแต้มนะก็คือหาแต้มตรงนี้นะครับหาแต้มนี้แหละนะเพื่อสะสมแต้มแล้วก็แลกเป็นเงินนั่นเองนะโดยที่เราจะหาแต้มจากอะไรเนาะหนึ่งก็คือจากการที่เราแนะนำเพื่อนนะครับสองนะครับจากการที่เราไปเล่นเกมแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งเกมก็มีให้เราเล่นมากมายเลยทีเดียวเนาะ อันนี้ก็1 2 3 4 5อันนี้ก็ล็อกนะ6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ประมาณ15เกมด้วยกันนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็มันจะมีรางวัลที่เขาบอกนะว่ารางวัลสูงสุดเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ 320,000 เหรียญนะครับก็มีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดสักเกมหนึ่งนะครับ ลองเกมข้างบนก่อนเลยนะครับ แล้วก็มันขึ้นโฆษณาแบบนี้ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้มันโฆษณาจบก่อน แล้วก็เราก็กดปิดไปนะครับ จากนั้นก็นะครับอันนี้ก็คือเขาบอกว่าให้เรานั้นเช็คอินก่อนนะ เราก็กดเช็คอิน sign in นะครับ ก็คือการที่เรานั้นมาเช็คอินนะจะทำให้เรานั้นได้รับคะแนนไป 100 คะแนนเนาะ ถ้าเราเช็คอินวันที่ 2 ก็รับไป 200 คะแนนเนาะสำคัญมากนะ เราต้องเช็คอินด้วยเพราะว่ามันจะมีผลต่อการที่เรานั้นจะถอนเงินนั่นเองนะครับ เราก็กดคำว่า sign in ตรงนี้เนาะเมื่อกี้ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อมันจะขึ้นโฆษณานะ อันนี้มันไม่ขึ้นเนาะ แสดงว่าโฆษณาไม่มีก็ปิดไปนะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็นการเช็คอินเนาะ อันนี้เนาะ โอเค ปิดไป อันที่2นะครับก็คืออันนี้เนาะ มันคืออะไรเนาะ กดไปเลยนะครับ อันนี้คือเกมนะครับ เป็นเกม Scratch นั่นเองนะ เราก็กด Scratch ไปประมาณวาดรูปเนาะ แล้วก็เขาว่าเราจะได้รับไป 150 โทเค็นนะครับ ผมก็กดไม่ได้ดูวิดีโอนะ ถ้าดูวิดีโอน่าจะได้รับ double นั่นเองนะ ผมก็มีคะแนนอยู่ที่ 550 แล้วทุกคนนะ เห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูเกมต่อมาคือเกมนี้มันเป็นเกมอะไรกันนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปดูเมนูอื่นนะครับ เราก็มาเล่นเกมสักนิดหนึ่งอ๋อเป็นเกม Scratch เหมือนกันนะครับผมScratch เหมือนกัน อันนี้ได้รับไป 10 100 โทเค็นนะครับ ผมก็กด not now ไปนะครับ โอเค ทีนี้ครับผมเราก็มาที่เมนู invite ใหม่นะครับ เมนู invite คือเมนูการแนะนำเพื่อนนะครับ เราสามารถที่จะแนะนำเพื่อนได้โดยการที่กด invite now ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดรับลิงก์ตรงนี้นะครับ หรือเราต้องการที่จะแชร์ Facebook ก็ตรงนี้เลยได้เลยนะครับ อันนี้คือแล้วแต่เรานะ ว่าเราจะแชร์ไปตรงไหนนะครับ พอเราแนะนำเพื่อนเสร็จนะเราก็จะได้รับคะแนนไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาจะบอกว่าเรามีเพื่อนกี่คนนั่นเองนะครับผม ส่วนเมนูต่อมาคือเมนูของโทเค็นนะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ เมนูโทเค็นนะมันก็จะเป็นเมนูที่บอกว่าเราจะได้รับโทเค็นตรงนี้มาจากไหนบ้างเนาะ1จาก Special Offer นะ2จากการที่เราแนะนำเพื่อนนะครับ เราจะได้รับ 100,000 แล้วเปล่าเขาเขียนว่า 100,000 ครับทุกคนเนาะแล้วก็ 3 คือจากการที่เราเช็คอินนะครับ แล้วก็ 4 คือจากการที่เราไปหมุน spin แล้วก็ 5 คือ take a survey แล้วก็ 6 คือจากการดูวิดีโอนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดทีละอันนะครับ เมื่อกี้อันนี้ก่อนเลยนะครับผมนะกดที่ offer ก่อนเลยนะครับ special offer Special Offer คือง่ายๆ คือเป็นเหมือนกับแอปทั่วๆไปครับ ก็คือว่าให้เรานั้นไปดาวน์โหลดแอปตามที่เขาบอกนะ เราดาวน์โหลดแอปไปแล้วก็เราก็ทำภารกิจที่เขาต้องการนั่นเองนะครับ เราก็จะได้รับรางวัลไปนะครับ แล้วก็ต่อมาคือ invite friend ก็คือการแนะนำเพื่อนอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ อันที่ 3 คือการเช็คอินนะครับโฆษณาเด้งเข้ามานะครับ ก็ดูสักนิดหนึ่งนะ เพื่อจะให้แอปมันมีรายได้ พอแอปมีรายได้เราก็จะสามารถถอนเงินได้ แล้วก็แอปก็จะมีเงินจ่ายให้เรานะครับ กดคำว่า sign in นะครับ sign in ก็คือการที่เรานั้นมาเช็คอินรายวันนั่นเองนะครับหรือมาเช็คชื่อนั่นแหละนะครับผมนะ ว่าเรามาเข้ามาเล่นแอปหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ 4 ก็คืออันนี้ทุกคนนะ spin lucky spin นั่นเองนะ กดเข้าไปนะครับ lucky spin ก็ เราก็สามารถที่จะกดได้นะครับ ก็กดตรงนี้ แต่ว่ามันต้องแลกด้วยการดูวิดีโอนั่นเองนะครับ ก็มีเงินรางวัลตั้งแต่ 20 เหรียญ 50 เหรียญ 100 เหรียญ 200 เหรียญ 150 เหรียญ 300 เหรียญ ก็รางวัลสูงสุดอยู่ที่ 300 เหรียญด้วยกันนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะครับ ผมกดที่ Add เลยนะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นโฆษณาอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะครับผมเราก็ต้องดูโฆษณาให้จบก่อนนะครับ ถึงจะเล่นได้นั่นเองนะครับ โฆษณาจบก็กดปิดไปนะครับ แล้วก็มันก็จะหมุนอัตโนมัตินะครับผมนะ เราก็รอดูว่าเรานั้นจะได้รับเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมได้รับไป 100 เหรียญนั่นเองนะ ก็กด collect ไปเลยนะครับผม ถ้าเราต้องการเล่นต่อไปก็กดเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็คือการหาเหรียญหรือโทเค็นจากการที่เราไปเล่น Tag Survey Tag Survey น่าจะเป็นเกี่ยวกับทำแบบสอบถามหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอ๋อไม่ใช่ทุกคนนะ อันนี้น่าจะเป็นเกมเหมือนกันนะครับผมนะ เป็นเกม Survey หรือเปล่า ผมลองกดที่ Play แล้วกันนะครับ ฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นึงว่าเป็นอะไรกันเนาะขึ้นโฆษณาอีกแล้วครับทุกคน ก็ดูโฆษณาจบไปนะครับ แล้วก็มันขึ้นแบบนี้ทุกคนนะ กด get เลยนะครับ รับไป 500 diamond นะ ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรในส่วนนี้นะ ก็กดไปนะครับ น่าจะเป็นการเล่นเกมหรือเปล่า อันนี้ก็ อ๋อ เป็นการเช็คอินด้วย แล้วก็เลเวล1นะ กดเข้าไป มันเป็นประมาณเป็นเกมเนาะเดี๋ยวผมค่อยมา ค่อยมาเล่นอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวผมมารีวิวนะ ส่วนนี้ใหม่เนาะ เดี๋ยวผมค่อยๆเล่น อ๋อ นี่จะเป็นเกม แต่ไม่รู้ว่ามันสะสมโทเค็นได้หรือเปล่านะครับ อ๋อ เป็นการเล่นเกมเนาะ ผมก็เล่นไปนะครับผม โอเคครับผมนะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมออกก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยมาแกะใหม่ในส่วนนี้ เดี๋ยวมันจะทำให้คลิปนี้มันยาวเกินไปเนาะ แล้วก็ต่อมาก็คือการที่เรานั้นมาดูวิดีโอนะครับผมนะ การที่เราเล่นเกมเมื่อกี้เราจะได้รับรางวัลหรือโทเค็นสูงสุดถึง 5 ล้านโทเค็นเห็นไหมทุกคน 5 ล้านเนาะ แต่ว่าการดูวิดีโอเราจะได้รับโทเค็นเพียงแค่ 200 โทเค็นเท่านั้นนะครับ กดเข้าไปเลย เราสามารถที่จะดูวิดีโอนะครับผมนะ กดเข้าไปดูเนาะ ก็แบบนี้เลยทุกคนนะ วิดีโอก็คือเป็นวิดีโอโฆษณานั่นเองนะครับ หลังจากที่เราดูวิดีโอเสร็จนะ ก็กดกากบาทปิดไปนะครับผม แล้วก็เราก็จะได้รับไป 200 โทเค็นนะครับผมนะ ก็เป็น 950 โทเค็นแล้วนะครับผมนะ เมนูสุดท้ายคือเมนูตรงที่เป็น winner ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับผม โฆษณาเข้ามาอีกแล้วครับทุกคน ก็แอปไหนมีโฆษณาเยอะแอปนั้นคือมีโอกาสที่จะจ่ายเงินสูงมากเลยทีเดียวนะครับผม Winner ก็คือเป็น leader นะครับ ก็คือเป็นบอร์ดว่าใครนะครับที่อยู่อันดับ1ของเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมนะ ก็มีประมาณนี้ในส่วนของแอปนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาแกะใหม่ในส่วนของ Tag Survey นะครับ อันนี้คือน่าจะทำใหม่แล้วกันเนาะ ในส่วนของอันนี้นะครับผมนะ โอเค ต่อมาก็คือวิธีการถอนเงินจากแอปนี้เนาะ วิธีการถอนเงินจากแอปนี้เดี๋ยวผมจะวางลิงก์การถอนเงินนะ เมนูการถอนเงินนะ ก็อยู่ใต้ คลิปวิดีโอนี้นะก็คุณก็กดลิงก์นะผมจะเขียนว่าเมนูการถอนเงินนะครับหรือไม่ก็ลิงก์สำหรับการถอนเงินนะครับคุณก็กดเข้าไปได้เลยนะครับก็จะมาอยู่ในหน้าตาแบบนี้เลยนะครับที่คุณนะครับได้ทำการกดลิงก์ที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้ก็จะอยู่ในหน้าตาแบบนี้คุณก็กดทำการเชื่อมต่อนะครับกับ Facebook หรือกับอีเมลนะครับตามที่คุณได้เชื่อมต่อกับแอปเมื่อกี้สมมติว่าเกมเมื่อกี้คุณเชื่อมต่อกับ Facebook คุณก็ต้องเชื่อมต่อกับ Facebook เหมือนกันเนาะส่วนผมก็เชื่อมต่อกับอีเมลเมื่อกี้ผมก็ต้องกดที่คำว่าอีเมลเหมือนกันนะครับ ที่ผมได้เข้าสู่ระบบนะก็อันนี้เลยทุกคนมันจะขึ้นเป็นเกมที่เรานะครับเล่นเลยนะ การถอนเงินก็จะอยู่ในเมนูอันนี้แหละก็กดเข้าไปนะครับผม แล้วก็นะครับเขาก็จะบอกว่าตอนนี้เราก็มีเพชรอยู่เท่าไหร่นะก็ตามที่เมื่อกี้เลยนะตามที่ในเกมเมื่อกี้เลยนะก็มี950เพชรด้วยกันนะครับ ซึ่งการถอนเงินในแอปนี้นะครับก็จะมีการถอนเงินนะครับที่เราสามารถที่เลือกประเทศได้ ว่าเราจะเลือกประเทศอะไรก็มี global Thailand Brazil Indonesia เนาะก็เลือกเลยว่าเราต้องการอะไรนะครับเดี๋ยวผมขอเลือกเป็นประเทศไทยก่อนเลยนะครับผม ซึ่งประเทศไทยตอนนี้ยังไม่มีประวัตินะครับผมก็ต้องเลือกที่ว่า global ก่อนเลยนะครับผมนะซึ่งการถอนเงินของ global ก็จะมีตั้งแต่3ดอลลาร์นะครับแล้วก็10ดอลลาร์แล้วก็15ดอลลาร์20ดอลลาร์25ดอลลาร์50ดอลลาร์แล้วก็สุดท้ายสูงสุดก็คือ100ดอลลาร์ด้วยกันนั่นเองนะครับเราสามารถที่เลือกได้ว่าเราจะถอนเงินผ่านอะไร นะครับไม่ว่าจะเป็น paypal นะครับหรือไม่ก็จะเป็น Xbox Google Play นะครับแล้วก็เป็น Steam นะครับก็แล้วแต่เรานั่นเองนะส่วนตัวผมนะครับผมก็แนะนำให้เรานั้นถอนเงินเข้าสู่บัญชี paypal นั่นเองนะครับผมใครที่มี paypal ก็ถอนผ่าน paypal ไปนะครับ แล้วก็นะครับถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่3ดอลลาร์ก็ต้องใช้เพชรอยู่ที่ 120,000 เพชรด้วยกันเนาะสูงสุด100ดอลลาร์ใช้เพชรทั้งหมด3ล้าน9 3ล้านเหรอไม่ใช่9ล้านไม่ใช่3ล้านทุกคนนะ ใช่ทุกคน3ล้านแหละเนาะนี่เป็น3ล้านนะครับผมนะ3,999,918นะครับผมนะ18เพชรเนาะก็ถือว่า100ดอลลาร์ก็ประมาณ 3,000 บาทเลยทีเดียวนะครับวิธีการถอนเงินก็กดไป1ครั้งนะครับผมนะแล้วก็เราก็ใส่อีเมลของเราตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ใส่อีเมลนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับผมนะ แล้วก็อันนี้คือใส่อีเมลของเรานะครับแล้วก็กดคำว่า redeem ไปนะครับผมนะเราก็จะได้ทำการถอนเงินได้เลยนะครับผมโอเคก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็รีวิวได้ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวถ้าผมได้ถอนเงินเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีหนึ่งแล้วกันนะแล้วก็เคล็ดลับในการหาคะแนนยังไงเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ใส่รหัสแนะนำของผมนะครับก็บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ